สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ตีหนองเล็งทรายครับ จุดที่ผมอยู่นี่คือบริเวณตีเจ้าบ้านเปิ่นทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ เรียกว่าอเมซอนหนองเล็งทราย ซึ่งจะเป็นจุดที่อยู่ใจกลางของป่าไข่ ของหนองเล็งทรายเลยทีเดียวครับ แล้วก็ด้านข้างผมนี่จะเป็น สระหลวงครับ หลายคนก็บอกว่าตัดเนี่ยจะเป็นแหล่งน้ำใจกลางของหนองเล็งทรายเลยนะฮะเป็นเรียกว่าสระหลวง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อัน ต่างชุมชนฮะเปิ่นมีการร่วมตัวกันสร้าง สถานที่ท่องเที่ยว อย่างด้านหลังผมนี่ก็เป็นนั่น ตั้งใจว่าจะทำเป็นร้านกาแฟนะ แต่ โครงการก็มีการเดินเดินหยุดๆอยู่ แต่หลังจากนี้ครับ คิดว่าคงจะมีการปรับปรุงฟื้นฟูพัฒนาให้อเมซอนหนองเล็งทรายให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เหมือนอย่างเดิมครับ สืบเนื่องมาจากการขุดลอกหนองเล็งทรายตอนนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วฮะ ในพื้นที่ของการขุด บริเวณด้านในหนองก็ถือว่า เขาเรียกว่าระบบนิเวศเริ่มฟื้นฟูแล้วก็ปรับตัวนะฮะ วันนี้ผมตั้งใจว่าอยากจะ มาเก็บข้อมูล นก ที่อาศัยอยู่ในหนองเล็งทรายว่า ตอนนี้ครับปัจจุบันนี่มีนกกี่ชนิด แล้วก็มีปริมาณจำนวนนักน้อยหมอกใดนะฮะ ก็ ถือว่ามาช่วยเก็บข้อมูลให้กับอันหน่วยงานที่สามารถนำเอาข้อมูลไปช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์ และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเรื่องของการดูนกฮื้อกับหนองเล็งทรายของเราได้ตัวนะ บอกไว้ก่อนว่าข้อมูลที่ผมเก็บไว้นี่จะเป็นข้อมูลสาธารณะเลยนะ เพราะว่าผมจะเอาไปลง ข้อมูลใน Facebook ของผมครับ G-Folk Music Sport ครับใครอยากได้รูปนก ตีไทยได้จากหนองเล็งทราย อยากจะหันว่ามีนกอะหยังพ่อง มีข้อมูลนก จะได้พ่อง อัปเดตจะได้พ่องก็อย่าลืมไปติดตามใน Facebook G-Folk Music Sport ได้เลยครับผม ก็หลายๆท่านบอกว่าภาพตีถ่ายบางภาพถ้าสวยๆ งามๆนี่ก็สามารถนำไป ขายได้นะฮะ มีการขายภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายสัตว์หรือภาพถ่ายนกได้เหมือนกันนะ ซึ่ง G-Folk บ่ได้ทำประโยชน์ในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็เอาไปขายนะ แต่อยากจะเก็บข้อมูลไว้ให้ออกสื่อต่อสาธารณชนให้ได้นักที่สุด เพราะฉะนั้นภาพทุกภาพที่ถ่ายถ้าใครอยากจะนำไปใช้ประโยชน์แบบไหนก็ได้ตามสะดวกครับผม ก็ G-Folk บ่ได้ห่วงข้อมูลจะได้นะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของการเก็บข้อมูลจะพยายามเก็บ เป็นประจำทุกอาทิตย์ครับ อย่างน้อยๆก็ถือว่าอาทิตย์ละ1วันจะเลือกวันเวลาที่สะดวกฟ้าเปิดนะฮะ แสง ได้ถ่ายรูปออกมางามก็จะพยายามไปเก็บภาพมาให้แต่ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าบ่ได้เป็นจังภาพ นกหมู่นี้แบบมืออาชีพนะถ่ายแบบ พอถ่ายเก็บภาพได้เป็นข้อมูลนะส่วนใครอยากจะได้เอาไปปรับแต่งให้เพิ่มสีสันความสวยงามแล้วก็นำไปขายก็ยินดีครับบ่มีปัญหา ท่านทำได้เลยครับผมบ่มีห่วงลิขสิทธิ์แล้วก็ ส่วนเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายเพิ่นก็สนับสนุนนะครับตอนนี้ อุปกรณ์ในเรื่องของการเก็บข้อมูลนกนะผมก็ได้รับการสนับสนุนจาก หัวหน้าวราธิชัยสารนะฮะแล้วก็คุณต้อยนะเจ้าหน้าที่อัน เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายเพิ่นก็ สนับสนุนในเรื่องของ กล้องแล้วก็เลนส์ยาวนะซึ่งเหมาะสำหรับการถ่ายภาพนกระยะไกลครับ ถึงถ้าเราใจกล้องโทรศัพท์หรือว่าใจกล้องธรรมดาที่บ่มีเลนส์ยาวขนาดนี้ไปถ่ายเนี่ยเราจะบ่ได้ภาพที่ชัดเจนเลยนะ บางทีเราจะแยกแยะบ่ออกด้วยซ้ำว่านกที่เราถ่ายนั้นมันเป็นนกอะหยังนะ แต่ถ้าได้ กล้อง นี่ครับ เป็นกล้องคุณภาพดีแบบนี้ ก็จะสามารถเก็บภาพได้ สวยงามแล้วก็ชัดเจนละเอียดมากขึ้นก็ต้องขอขอบคุณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายมาณที่นี่ตัวครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมภารกิจที่ G-Folk ตั้งใจอยากจะ ทำให้กับอันพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับเพราะว่าหนองเล็งทรายของเฮานี่เป็นแหล่งที่อาศัยของนกบ่ว่าจะเป็นนกประจำถิ่นนกอพยพเยอะแยะมากมายจากข้อมูลที่ ได้ไปเก็บสะสมไว้ประมาณ 3-4 ปีมาแล้วนี่ข้อมูลค่อนข้างเยอะแล้วครับภาพถ่ายนกที่ถ่ายไว้ก็มีเยอะอยู่นะแต่หลังจากนี้เราจะอัปเดตให้ ท่านผู้ชมหรือพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ฮู้ได้หันกันนักขึ้น แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เปิ้นได้หันถ้าเปิ้นอยากจะเห็นนกที่เปิ้นบ่เคยหันหรือว่าอยากจะหันถ้ามันมีมาอาศัยอยู่ในหนองเล็งทรายผมคิดว่า หนองเล็งทรายของเรา อาจจะมีการท่องเที่ยวในเชิงนิเวศด้วยการดูนกเพิ่มขึ้นมาแห่งหนึ่ง กิจกรรมนะฮะแล้วก็อาจจะสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ่ต่างได้กับทางหนึ่งครับก็เดี๋ยววันนี้ G-Folk จะเริ่มต้นจากจุดอเมซอนหนองเล็งทรายก่อนนะฮะ จะเดินสำรวจว่าบริเวณนี้มันมีนกอะไรอย่างพ่องนะฮะก็ ลักษณะของการเก็บข้อมูลของผมนะครับผมก็คงจะบ่ได้ถือกล้องวิดีโอปาท่านผู้ชมไปถ่ายเหมือนกับถ่ายกิจกรรมทั่วๆไปนะเพราะว่าความยากลำบากของการถ่ายนกนะมันยากตรงที่ว่านกมันอยู่แบบเป็นตีแล้วก็มันจะมาให้เราหันแวบเดียวถ้าเรา บ่สามารถถ่ายภาพมันได้ในนาทีนั้นนี่มันอาจจะบินหนีไปเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นการถ่ายคลิปวิดีโอไปตัวถ่ายรูปไปตัวนี่จะบ่ได้ผลเพราะว่าผมเคยลองมาแล้วครับจะบ่ได้ภาพนกเลยนะฮะ สมาธิจะต้องอยู่ที่การจับจ้องนกแล้วก็ใจกล้องโดยเฉพาะกล้องเลนส์ยาวนี่มันจะต้องใจการโฟกัสที่ค่อนข้างจะ ยากนะแต่ถ้าเขาบ่มีห่วงหน้าห่วงหลังในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแล้วเราจะสามารถจับภาพได้โอกาสที่จะจับภาพได้สวยได้ก็มีเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นแผนการวางในการเก็บข้อมูลของผมก็คือ แต่ละวันผมจะกำหนดจุดว่าผมจะไปถ่ายจุดไหนแล้วก็หลังจากนั้นผมจะ แนะนำให้ท่านผู้ชมได้เห็นภูมิทัศน์ก่อนว่าบริเวณที่เราจะไปถ่ายมีตั้งใดพ่อง จะได้เห็นภาพนกแบบคร่าวๆรวมๆหลังจากนั้นผมก็จะ หยุดถ่ายคลิปไว้แล้วก็ ครึ่งวันหรือ1วันถ้ามีเวลากึ่งวันก็ถ่ายกึ่งวัน1วันก็คือเต็มเลยก็อาจจะเก็บทั้งเต็มเลยแล้วก็จะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันวันหลังหลังจากที่ได้รูปได้ภาพถ่ายมาแล้ว นกบางชนิดผมอาจจะบ่ฮู้จักจื่อ บางชนิดอาจจะฮู้จักจื่อแต่จะรวบรวมข้อมูลให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะว่าวันนั้นผมถ่ายได้กี่ตัวมีนกอะหยังพ่องนะครับกี่ชนิดแล้วเขาจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันว่า วันนี้ผมได้ไปถ่ายมาได้นกกี่ชนิดก็คลิปต่อไปเขาก็จะได้อัปเดตรันไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆตั้งใจไว้ว่า1อาทิตย์ต่อ1คลิปในการเก็บข้อมูลครับจะเก็บข้อมูลบันทึกไว้ลงในช่อง YouTube G-Folk Sport ของเขาก็ ถือว่าเป็นข้อมูลดิบ นะฮะเพราะฉะนั้นในการสืบค้นในอนาคตตั้งหน้า ถ้าจะมีการสืบค้นย้อนหลังเกี่ยวกับข้อมูลนกในหนองเล็งซ้ายก็สามารถมาหยิบ เลือกเอาในข้อมูลของ G-Folk ได้เลยบอกว่าจะเป็นรูปถ่าย จากใน Facebook นะ G-Folk Music Sport นะหรือว่าจะเป็น ภาพเคลื่อนไหว ข้อมูลเป็นคลิปวิดีโอก็ในช่อง G-Folk Sport ของเราครับก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับสมาชิกที่ติดตาม G-Folk ตัวว่าภารกิจการเก็บข้อมูลนกของ G-Folk ก็จะได้เริ่มวันนี้เป็นวันแรกครับบอกไว้ก่อนว่ากิจกรรมนี้ทำด้วยจิตอาสาอยากจะอยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ฮู้ได้หันของดีจริงๆครับเพราะฉะนั้นเรื่องค่าตอบแทนนี่เราบ่ต้องอู้ถึงกันแล้วครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจขอบคุณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองซ้ายที่สนับสนุนอุปกรณ์ในการหาข้อมูลและเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า วันนี้เราจะปะนกอะไรอย่างกันพ่องนะฮะ ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะฮะจุดที่ผมอยู่จะเป็นจะได้นะฮะ นี่ฮะ นกตีหาง่ายๆ หาได้ใบยากก็มีเยอะแยะเลยนะบริเวณนี้อย่างเช่นเนี่ยนกเอี้ยง นี่ฮะ แล้วก็บรรยากาศนี่ครับ ความเป็นธรรมชาติของหนองเล็งซ้าย ที่คาดบ่ได้ก็คือนี่เลยครับ ฝูงควายครับ จุดนี้จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยสันสลีบานักครับเข้ามาทางไหน เข้ามาทางในสระหลวงนะฮะ นี่ครับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามครับ อันนี้คือ จะสังเกตเห็นว่านก เป็ดนกอะไรอย่างจะบินเป็นระยะระยะเลยครับมันอยู่ระยะไกลครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินสำรวจเข้าไปดูใกล้ๆมันหน่อย นี่ครับนกเป็ด นี่คือสระหลวงนะกับด้านหน้าเรานี่เป็นร้านกาแฟนะ ส่วนพื้นที่ที่ผมจะถ่ายเก็บข้อมูลผมก็จะขอเริ่มจากใกล้ๆตัวนี้ก่อนนะ ก็ เรามาดูว่าบริเวณตรงนี้มันจะมีนกอะไรอย่างให้เราได้พอได้หันพ้อง เนี่ยจาก ได้ยินเสียงก็มีเยอะอยู่นะฮะ แสงแซวหางปลาครับนี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมจะพักคลิปไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในการสรุปนะครับอาจจะเป็นวันอื่นถ้าผมได้ข้อมูลตีสรุปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ